สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง ยุค 80 ถือเป็นยุคที่มีสาวสวยธรรมชาติอย่างแท้จริง นักแสดงหญิงหลายคนในเอเชีย มีความงามที่สมบูรณ์แบบ โดยไม่ต้องผ่านการปรับแต่ง เช่นบริจิตหลิน และโจอี้หวังจากไต้หวัน แม็กกี้จางและวิเวียนโจจากฮ่องกง รวมถึงริเอะมิยาสวะ และโนริโกะซาไกจากญี่ปุ่น ไม่รู้ว่าทุกคนเคยสังเกตไหม ว่านักแสดงหญิงในช่วงเวลานั้นมีความโดดเด่น และจำได้ง่าย จากลักษณะใบหน้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่เมื่อมองดูนักแสดงหญิงในปัจจุบัน มักจะมีการแต่งหน้าที่คล้ายกัน จนบางครั้ง หากไม่ตั้งใจจำชื่อ ก็อาจสับสนกันได้ เหมือนกับคนที่ไม่ค่อยดูการแข่งขัน NBA มักจะมองว่านักบาสเกตบอลผิวดำทุกคน หน้าตาเหมือนกันไปหมดนั่นเอง โดยในช่วงยุคนั้น วงการเพลงญี่ปุ่นก็มีสาวสวยคนหนึ่ง ที่สร้างความประทับใจให้กับชาวญี่ปุ่นในยุคโชวะอย่างลึกซึ้ง ความงามของเธอเป็นได้ทั้งน่ารักหวานๆหรือแฝงไปด้วยเสน่ห์ที่ซุกซนดังภูตน้อย เธอทำให้ผู้ชายหลายคนหลงใหล จนกลายเป็นหญิงในฝันของใครหลายคน แม้แต่เลสลี่จางและโจซิงฉือ ก็เคยเป็นแฟนคลับของเธอ เธอคือราชินีเพลงป๊อปต้นตำรับของญี่ปุ่น นากาโมริ อากินะ ในปี 1965 อากินะเกิดที่โตเกียว แม่ของเธอชื่อจิเอโกะ เล่าว่า ตอนที่เธอเกิดมา เธอสว่างไสวราวกับแสงอาทิตย์ จึงตั้งฉายาให้เธอว่า บุตรแห่งตะวัน อากินะมีพี่ชาย2คน พี่สาว2คน และน้องสาวอีก1คน ครอบครัวของเธอทำร้านขายเนื้อ แต่ฐานะทางการเงินไม่ค่อยดีนัก โดยอาหารที่พบได้บ่อยบนโต๊ะอาหาร คือผักกาดขาว อากินะต้องเริ่มทำงานพิเศษตั้งแต่ยังเด็ก เพื่อช่วยเหลือครอบครัว ท่ามกลางช่วงเวลาที่ยากลำบาก เธอเริ่มมีความฝัน อยากเป็นคนในโทรทัศน์ เพราะถ้าเธอทำได้ เธอจะสามารถหาเงินได้มากพอ ที่จะทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น และถ้าทำให้แม่ไม่ต้องลำบากขนาดนี้ ก็คงจะดีไม่น้อย แม่ของอากินะมีอิทธิพลอย่างมากต่อชีวิตของเธอ และยังเป็นผู้ชี้แนะแนวทางในอาชีพการงานของเธอเป็นคนแรก แม่ของเธอชื่นชอบมิโซราฮิบาริมาก และในตอนที่ยังสาว ก็เคยฝันอยากเป็นนักร้อง เธอย้ายจากคาโกชิมะมาที่โตเกียวด้วยความหวังนี้ แต่หลังจากได้พบกับพ่อของอากินะ ชื่ออาเกโอะ พวกเขาก็แต่งงานกัน ตอนเธออายุ 21 ปี และชีวิตหลังจากนั้นก็หมดไปกับการทำงานบ้าน และดูแลลูกๆทั้ง 6 คน แต่จิเอโกะไม่ได้ล้มเลิกความฝัน เธอฝากความฝันนั้นไว้ที่ลูกสาวของเธอแทน แม้ครอบครัวจะยากจน จิเอโกะก็ยังอดออม เพื่อซื้อเปียโนให้ลูกๆได้ฝึกเล่น และส่งอากินะกับพี่สาวไปเรียนบัลเล่ที่สตูดิโอของโยโกยามะอากิโกะ ซึ่งอากินะก็ไม่ทำให้แม่ผิดหวัง เพราะเธอเริ่มสนใจดนตรีระหว่างการฝึกซ้อม และแสดงพรสวรรค์ที่เหนือกว่าเด็กในวัยเดียวกันออกมา เมื่ออายุได้ 13 ปี อากินะได้สมัครเข้าร่วมรายการสตาร์ทันโจ ซึ่งเป็นรายการประกวดร้องเพลงที่ได้รับความนิยมมากในขณะนั้น อากินะที่ผ่านเข้ารอบชิง ได้ร้องเพลงนัสึนิ คากาวาเรเตะของอิซาวากิ ฮิโรมิ แต่คณะกรรมการเห็นว่าการร้องและการแต่งกายของเธอดูเป็นผู้ใหญ่เกินไป ไม่เหมาะกับอายุของเธอ จึงทำให้ถูกคัดออกจากการแข่งขัน 2 ปีต่อมา ในช่วงฤดูร้อนของปีที่เธอเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อากินะได้สมัครเข้าร่วมแข่งขันอีกครั้ง และได้ผ่านเข้ารอบชิงอีกครั้ง คราวนี้เธอเลือกแนวทางที่สดใสและเด็กลง โดยร้องเพลงฮาดาชิโนะคิเซสึของไอดอลชื่อดัง มัสึดะเซโกะ แต่กรรมการก็ยังเห็นว่าการเลือกเพลงไม่เหมาะกับอายุของเธออยู่ดี จึงทำให้เธอตกรอบอีกครั้ง แม้จะผิดหวัง แต่อากินะก็ไม่ยอมแพ้ และในวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 1981 เธอกลับมาแข่งขันอีกครั้ง คราวนี้เธอเลือกเพลง ยูเมะซากิอันไนนิน ของไอดอลที่เพิ่งอำลาวงการไป อย่างยามากุจิโมโมเอะ ซึ่งท่วงทำนองและจังหวะของเพลงนี้เหมาะกับเสียงต่ำกลางๆของอากินะมาก ผลปรากฏว่าเธอได้ 99 คะแนนจากกรรมการนากามูระไทจิ และเขายังได้โน้มน้าวกรรมการคนอื่นๆ ให้เพิ่มคะแนนให้เธอ จนทำให้เธอทำคะแนนรวมได้ 392 คะแนน ซึ่งสร้างสถิติสูงสุด นับตั้งแต่รายการเริ่มออกอากาศ หลังจากนั้น ด้วยการแนะนำของสถานีโทรทัศน์ อากินะจึงได้เซ็นสัญญากับเคนออนกรุ๊ปและ Warner Music วันที่ 1 พฤษภาคม ปี 1982 อากินะได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ โดยซิงเกิลเปิดตัวของเธอ ชื่อว่า Slow Motion ก็ได้ออกจำหน่ายในวันเดียวกัน เพลงนี้มีจังหวะที่สดใส และเล่าถึงความรักบริสุทธิ์ของเด็กสาว ในเวลานั้น ทางเคนออนได้วางภาพลักษณ์ของอากินะให้เป็นสาวใสบริสุทธิ์ โดยปกอัลบั้มได้เขียนคำโปรยไว้ว่า ซุกซนเล็กน้อย ซึ่งหมายถึงสาวน้อยน่ารักที่ขี้เล่นนิดๆ อีกทั้งการร้องเพลงของอากินะยังมีสไตล์ที่คล้ายกับยามากุจิโมโมเอะ ทางเคนออนจึงจัดหลักสูตรการฝึกซ้อม เพื่อวางตัวเธอเป็นผู้สืบทอดของยามากุจิโมโมเอะ แต่ในขณะนั้น วงการเพลงญี่ปุ่น นิยมสไตล์ที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่า ภาพลักษณ์น่ารักแบบนี้จึงไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร ทำให้เพลง Slow Motion ไม่ประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้ โดยขึ้นอันดับที่ 30 บนชาร์ตโอริคอนเท่านั้น หลังจากออกอัลบั้ม อากินะได้คุยกับทางเคนออนโดยตรง ว่าเธอไม่พอใจกับการถูกวางตัว เป็นสาวใสบริสุทธิ์ และไม่อยากเดินตามรอยยามากุจิโมโมเอะอีกต่อไป เธอต้องการแนวทางที่เป็นสไตล์ที่เธอชอบ ทั้งในเรื่องของการใช้เสียงและการร้องเพลง นอกจากนี้ที่ยังปฏิเสธชื่อในวงการที่ทางเคนออนตั้งให้ว่าโมริอาซึนะ โดยยืนกรานที่จะใช้ชื่อจริงของตัวเองแทน ทางเคนออนที่เห็นว่าอากินะเห็นต่างตั้งแต่เดบิวต์ได้ไม่นาน ก็ไม่ยอมให้เธอเปลี่ยนตามใจในตอนแรก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและยืนหยัดของอากินะ บริษัทจึงต้องยอม และปล่อยให้เธอลองตามที่ต้องการในที่สุด อากินะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งแรก ในเส้นทางดนตรีของเธอ หลังจากเปิดตัวเพลง Slow Motion ได้เพียง 2 เดือน อากินะได้ปรับภาพลักษณ์ใหม่ จากสาวใสบริสุทธิ์มาเป็นสาวแกร่งกากัน ในซิงเกิลใหม่โชโจเอ มีการผสมผสานองค์ประกอบของการสื่อถึงเรื่องเพศ และความขบถเข้าไป การที่อากินะซึ่งมีลุคใสๆน่ารัก แต่มาพร้อมกับแนวดนตรีที่เป็นผู้ใหญ่ทำให้เกิดความแตกต่างที่ชวนให้สะดุดตา และทันใดนั้นเอง อากินะก็เริ่มเป็นที่ชื่นชอบในหมู่วัยรุ่นจำนวนมาก แต่หลังจากเพลงนี้ออกอากาศได้ไม่นาน เพลงก็ถูกห้ามออกอากาศ โดยสมาคมวิทยุกระจายเสียงแห่งญี่ปุ่น NHK เนื่องจากเนื้อหาของเพลง แต่ยิ่งถูกห้ามเท่าไหร่ ผู้คนก็ยิ่งอยากฟังเพลงนี้มากขึ้น ส่งผลให้ยอดขายซิงเกิลโชโจเอเพิ่มสูงขึ้น และเพลงนี้ก็ขึ้นสู่อันดับที่ 5 บนชาร์ตออริคอนได้ ในขณะนั้น อากินะอายุเพียง 17 ปี และเพิ่งเดบิวต์ได้เพียง 3 เดือน เมื่อเห็นว่าเส้นทางอาชีพในวงการบันเทิง เริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้น อากินะจึงตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนอย่างเด็ดเดี่ยว เพื่อทุ่มเทให้กับงานเพลงอย่างเต็มตัว และในเดือนพฤศจิกายนของปีเดียวกัน เธอก็ได้ออกซิงเกิลที่ 3 ชื่อว่า Second Love เมื่อทุกคนคิดว่าเพลงนี้จะสานต่อแนวทางของสาวกากัน อากินะกลับพลิกภาพลักษณ์กลับมาเป็นสไตล์เด็กสาวแสนหวานอีกครั้ง เหมือนกับต้องการบอกทุกคนว่า อย่าจำกัดฉันไว้แค่ภาพลักษณ์เดียว ความขัดแย้งซ้ำไปมานี้ทำให้เพลงของเธอได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม เมื่อเพลงปล่อยออกมา ก็ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของชาร์ตทันที และมียอดขายถึง 760,000 แผ่น หลังจากนั้น อากินะยังได้ออกซิงเกิลอีกอย่างต่อเนื่อง เช่น 1/2 แห่งตำนาน ทไวไลท์ยูกุเระตาโยริ และคินกุ ภาพลักษณ์ของเธอสลับไปมา ระหว่างความใสบริสุทธิ์และความขบถ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในยุคนั้น และเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่สร้างความแตกต่าง โดยเฉพาะเพลงคินกุ ซึ่งทำให้เธอได้รับเชิญเข้าร่วมรายการ NHK Okahu Utagassen นอกจากยอดขายที่ถล่มทลายแล้ว ความสามารถในการร้องสดของอากินะยังได้รับการยอมรับในวงกว้างอีกด้วย โดยตลอดทั้งปี เธอจัดคอนเสิร์ตถึง 20 รอบ และทุกครั้งที่แสดงก็มีผู้ชมเต็มทุกรอบ ด้วยความนิยมอย่างรวดเร็วนี้ อากินะกลายเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงไปทั่วญี่ปุ่นในเวลาไม่นาน โดยในช่วงยุค 80 สไตล์ที่โดดเด่นและไม่เหมือนใครของอากินะ เปรียบเสมือนสีสันที่สดใสและแตกต่าง ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังมาจากทักษะการร้องเพลงที่ยอดเยี่ยมของเธอด้วย อากินะไม่ใช่ศิลปินที่ทำตามการจัดการของบริษัทต้นสังกัดอย่างเคร่งครัด เธอมีมุมมองและความคิดเป็นของตัวเอง เธอเป็นศิลปินที่มีความคิดแบบโปรดิวเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างสรรค์ การร้อง การแสดง การอัดเสียง การเลือกเพลง ปกอัลบั้ม หรือภาพลักษณ์บนเวที เธอมีส่วนร่วมทุกขั้นตอน ยกตัวอย่างเช่น ปกอัลบั้ม เธอละทิ้งมุมมองที่มาจากสายตาของผู้ชาย และหันมาใช้มุมมองจากผู้หญิงแทน ความคิดและการกระทำของเธอในหลาย ๆ เรื่อง ถือว่าล้ำสมัยมากในยุคนั้น แต่ในขณะที่อาชีพของอากินะกำลังรุ่งโรจน์ ชายคนหนึ่งก็ได้ก้าวเข้ามาในชีวิตของเธอ ซึ่งนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในโชคชะตาของเธอ ในปี 1983 อากินะได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Love Take Off ซึ่งทำให้เธอมีโอกาสใกล้ชิดกับนักร้องชายไอดอลชื่อดังในขณะนั้น อย่างมาซาฮิโกะ คอนโด สื่อมวลชนจับคู่พวกเขาให้เป็นคู่ขวัญในจอ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์นี้ หลายคนอาจเคยเห็นกรณีแบบนี้ ที่ชายหญิงซึ่งเดิมทีไม่ใช่คู่รักกัน แต่ถูกเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานจับคู่เชียร์ให้รักกัน จนในที่สุดก็มักจะเกิดความรู้สึกจริงจัง และพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างง่ายดาย อากินะค่อยๆเริ่มรู้สึกดีกับคอนโด และในขณะเดียวกัน คอนโดก็เห็นว่าอากินะเป็นสาวน้อยน่ารัก ความรู้สึกที่ปะทุขึ้น และแรงกระตุ้นจากฮอร์โมนทำให้เขาทุ่มเททุกอย่างในการตามจีบอากินะ และความรู้สึกที่ถูกนักร้องชายยอดนิยมในยุคนั้นตามจีบทำให้อากินะรู้สึกภูมิใจ เหมือนตัวเองเป็นเจ้าหญิงในเทพนิยาย อากินะจึงตกหลุมรักเขาอย่างรวดเร็วสำหรับอากินะที่เติบโตมาในครอบครัวที่มีชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบาก ความฝันที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เป็นสิ่งที่เธอถวิลหาในใจมาตลอด เธอปรารถนาที่จะมีครอบครัวเป็นของตัวเอง และในช่วงเวลานั้น การแต่งงานระหว่างยามากุจิโมโมเอะและมิอุระโทโมคาสึก็ยิ่งเสริมสร้างความฝัน และจินตนาการของอากินะ ว่าเธอเองก็สามารถเป็นเจ้าสาวที่มีความสุขได้เช่นกัน การปรากฏตัวของคอนโดในช่วงเวลานี้ ได้เข้ามาเติมเต็มความฝันนี้พอดี อากินะจึงยึดติดในตัวคอนโดอย่างแน่วแน่ โดยหวังว่าชายคนนี้จะอยู่เคียงข้างเธอไปตลอดชีวิต ในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์ อากินะไม่ได้ลืมหน้าที่ของตัวเองในฐานะนักร้อง เธอรู้ดีว่าหากต้องการสร้างที่ยืนในวงการเพลง เธอไม่สามารถหยุดอยู่ที่เดิมได้ นับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 1984 ที่ออกซิงเกิล คิตาวิง อากินะก็ได้ก้าวเข้าสู่บทใหม่ในอาชีพการงาน เธอลดการใช้เสียงหลบที่ฟังดูเด็ก และเน้นการใช้เสียงต่ำแบบกลางๆ ที่เป็นเอกลักษณ์มากขึ้น พร้อมทั้งปรับลุคให้ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย ซิงเกิลถัดมาอย่าง Southern Wind และจิกไค 1984 ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของแนวเพลง การร้อง หรือการปรากฏตัว ก็เห็นได้ชัดว่าอากินะมีการเปลี่ยนแปลง และแฟนเพลงก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี ผลงานแต่ละอัลบั้มและซิงเกิลของเธอล้วนประสบความสำเร็จ โดยในชาร์ตเพลง ชื่อของอากินะจะขึ้นลงอยู่ในอันดับที่ 1 และ 2 อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในเพลงที่ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของเธอ คือน้ำตาไม่ใช่ของตกแต่ง ซึ่งมีเนื้อเพลงที่เร็วและซับซ้อน จนเกือบจะลิ้นพันกัน เสียงยาวที่เต็มเปี่ยมและทรงพลังของเธอ ได้รับการขนานนามว่าเป็นการสั่นสะเทือนของอากินะ ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของเธอทำให้อากินะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนจากไอดอลสาวหวาน มาเป็นนักร้องที่มีความสามารถสูงอย่างเต็มตัว แนวเพลงที่หลากหลายและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทำให้เธอโดดเด่นจากนักร้องหญิงคนอื่นๆในยุคนั้น ที่มักจะเน้นความใสบริสุทธิ์และความน่ารักเป็นหลัก ในปี 1986 เพลง Desire Jonetsu อากินะได้คิดท่าเต้นใหม่ด้วยตัวเอง เป็นท่าโบกมือและย่อตัวลง ซึ่งเพื่อให้เข้ากับท่าเต้นนี้ เธอได้ปรับชุดที่ใช้แสดง และออกแบบทรงผมบ๊อบสุดเก๋ขึ้นมา นอกจากนี้ในการแสดงอื่นๆ อากินะยังมีความคิดสร้างสรรค์ และกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ สไตล์ที่หลากหลายและไม่ซ้ำใครนี้ทำให้อากินะได้รับการขนานนามว่า ราชินีร้อยลุคแห่งยุคโชวะ ความนิยมของเธอแผ่ขยายไปทั่วเอเชีย จนเกิดกระแสนากาโมริ อากินะ fever โดยในเวลานั้น สื่อมักจะเปรียบเทียบอากินะกับไอดอลชื่อดัง อย่างมัตสึดะเซโกะ แฟนๆเองก็แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ระหว่างฝ่ายอากินะและฝ่ายเซโกะ ซึ่งก่อให้เกิดประเด็นถกเถียงมากมาย ความนิยมของอากินะและเซโกะในเวลานั้นนำไปสู่สถานการณ์ที่เรียกว่า การชิงบัลลังก์ของสองสาวงาม ในปี 1986 อากินะได้ท้าทายตัวเองอีกครั้ง โดยการออกอัลบั้มฟูชิกิ ซึ่งมาพร้อมกับบรรยากาศที่ลึกลับและงดงาม พร้อมการทดลองในเชิงดนตรีที่กล้าหาญทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย เสียงสะท้อนที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน กลายเป็นความแปลกใหม่ ที่ยิ่งฟังยิ่งหลงใหล แต่ก็มีหลายคนที่บอกว่า เสียงดนตรีกับเสียงร้องไม่เข้ากับจังหวะเพลง แต่ภายหลัง อากินะยอมรับว่า นั่นเป็นความตั้งใจของเธอ ในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน อากินะได้ออกอัลบั้ม Crimson ที่มีสไตล์เพลงแนวลึกลับและชวนให้หลงใหล ซึ่งทำให้อากินะคว้ารางวัล Japan Record Award เป็นครั้งที่ 2 หนึ่งในเพลงที่อยู่ในอัลบั้มนี้คือ Oh No Oh Yes ที่ใช้การเรียบเรียงด้วยเสียงสังเคราะห์ และการร้องคลอเบาๆ ราวกับกระซิบ ถ่ายทอดความรู้สึกของผู้หญิง ที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ต้องห้าม และผลงานเหล่านี้ทำให้อาชีพของอากินะพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง แม้จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน แต่อากินะก็ยังไม่ลืมความฝันที่จะมีครอบครัว เธอได้เปิดเผยความตั้งใจที่จะสร้างครอบครัวหลายครั้ง แต่ทางคอนโดกลับยังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐาน แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 30 ปีแล้ว แต่เหตุการณ์จอทองคำยังคงอยู่ในความทรงจำของใครหลายคน คอนโดเจ้าชู้ไม่หยุดหย่อน ครั้งแรก เขาได้พบกับเหมยเยี่ยนฟาง ในงานเลี้ยง และสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอได้สำเร็จ เหมยเยี่ยนฟางเดินทางมาญี่ปุ่นถึง 7 ครั้ง เพียงเพื่อจะได้ใช้เวลาร่วมกับคอนโด แต่สุดท้าย คอนโดกลับบอกเลิกเธอด้วยคำพูดที่ว่า ถ้าเราเลิกกัน เธอยังอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าเลิกกับอากินะ อากินะคงอยู่ต่อไปไม่ได้ หลังจากนั้นมีสื่อเปิดเผยว่า คอนโดได้ไปนัดพบกับมัตสึดะเซโกะในสหรัฐอเมริกา ซึ่งในตอนนั้นเซโกะแต่งงานแล้ว เซโกะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบไล่ล่าผู้ชาย เธอมีความสัมพันธ์กับชายหลายคน ดังนั้นการที่เธอกับคอนโดมาพบกัน จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนัก เมื่อเรื่องนี้ถูกเปิดโปง เซโกะก็ตัดความสัมพันธ์กับคอนโดอย่างรวดเร็ว เพราะสำหรับเซโกะแล้ว คอนโดก็เป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกมากมาย ที่แค่เล่นด้วยสักหน่อยก็พอ แต่สำหรับอากินะที่มีความรักอันลึกซึ้ง เธอไม่สามารถปล่อยมือไปได้ง่ายๆเหมือนเซโกะ ยิ่งไปกว่านั้น คนที่คอนโดนอกใจไปคบหา คือคู่แข่งในวงการเพลงของเธอทำให้อากินะได้รับบาดแผลทางใจอย่างมหาศาล การเจ็บปวดนี้กลับทำให้อากินะเปลี่ยนแปลงไปในอีกลักษณะหนึ่ง ในปี 1987 หลังจากต้องเจ็บปวดเรื่องความรัก อากินะก็กลับมาปรากฏตัวบนเวทีอีกครั้ง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ความกระตือรือร้นในอดีตไม่หลงเหลืออยู่เลย การที่เธอร้องเพลง นัมปาเซน ราวกับกำลังไว้อาลัยให้กับความเจ็บปวดในชีวิตของเธอ น้ำตาที่ไหลรินพร้อมกับเสียงร้องอันแผ่วเบาและโศกเศร้าทำให้เห็นถึงความเปราะบาง แต่ในขณะเดียวกันก็เสริมสร้างความงดงามให้กับเธอมากขึ้น ในตอนนั้น อากินะมีโอกาสคว้ารางวัล Japan Record Award เป็นครั้งที่ 3 จากเพลงนัมปาเซน แต่เธอกลับถอนเพลงนี้ออกจากการพิจารณา เพราะต้องการมอบโอกาสนั้นให้กับคอนโด เมื่อคอนโดได้รับรางวัล อากินะถึงกับร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจ เธอหวังว่าการที่คอนโดได้รับรางวัล จะเป็นจุดเริ่มต้นให้พวกเขาได้แต่งงานกัน แต่คอนโดกลับบ่ายเบี่ยงโดยอ้างว่าไม่มีเงินพอที่จะซื้อบ้าน อากินะจึงใช้เงิน 80 ล้านเยน หรือประมาณ 19 ล้านบาท ซื้อคอนโดหรูภายใต้ชื่อของคอนโด ด้วยความเชื่อที่ว่านี่จะเป็นบ้านของพวกเขาในอนาคต แต่สิ่งที่อากินะคิดไม่ถึงก็คือ คอนโดไม่เพียงแต่ไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ แต่กลับยิ่งแสดงพฤติกรรมการนอกใจหนักขึ้นกว่าเดิมอีก ในเดือนกรกฎาคม ปี 1987 อากินะที่สิ้นหวังถึงขีดสุด ได้พยายามจบชีวิตตัวเองในคอนโดที่เธอซื้อไว้ ด้วยการใช้มีดกรีดข้อมือเป็นแผล ยาว 8 เซนติเมตร และลึกถึง 3 เซนติเมตร ความลึกและความยาวของแผลนั้น ใกล้เคียงกับการตัดมือให้ขาดได้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวัง และการตัดสินใจที่จะยุติชีวิตของเธอในตอนนั้น แต่คนที่หลอกลวงอากินะไม่ใช่แค่คอนโดเพียงคนเดียว ครอบครัวของเธอเองก็แอบไปเบิกเงินล่วงหน้าจากบริษัทต้นสังกัด โดยที่เธอไม่รู้ น้องสาวของเธอก็ปิดบัง และใช้ชื่อเสียงของเธอในการไปถ่ายภาพนูด ส่วนพ่อและพี่ชายยังออกมาพูดเสียหายๆเกี่ยวกับเธอต่อหน้าสื่ออีกด้วย คนใกล้ชิดรอบตัวเธอแทบทั้งหมด ต่างทรยศและหลอกลวงเธอ ในขณะเดียวกัน สังคมญี่ปุ่นเริ่มต่อต้านพฤติกรรมเลวร้ายของคอนโด และเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงและอาชีพที่กำลังตกต่ำลง คอนโดจึงวางแผนอย่างรอบคอบ และจัดฉากให้อากินะเข้าร่วมในเหตุการณ์ที่เรียกว่า จอทองคำ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีชื่อเสียงในขณะนั้น วันที่ 31 ธันวาคม ปี 1989 คอนโดได้จัดงานแถลงข่าว และมีการตั้งฉากจอทองคำที่มักใช้ในงานสำคัญขึ้นมา ผู้คนที่เห็นฉากจอทองคำต่างเข้าใจว่า ครั้งนี้คอนโดเอาจริง และคงจะมาเพื่อประกาศข่าวการแต่งงานกับอากินะ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ ในช่วงที่อากินะได้รับบาดเจ็บ และพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล คอนโดไม่เคยมาเยี่ยมเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียวสำหรับงานแถลงข่าวครั้งนี้ อากินะที่ยังคงเชื่ออย่างไร้เดียงสา ว่าคอนโดกลับตัวกลับใจแล้ว ถึงเธอจะยังไม่หายดีจากอาการป่วย ก็รีบมาร่วมงาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้น กลับทำให้ทุกคนในงานตกตะลึง คอนโดใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการบ่นและตำหนิว่า อากินะ เธอจะต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ มันเกินไปแล้ว เธอทำลายอาชีพการงานของฉันหมดแล้ว จากนั้นเขายังบังคับให้อากินะขอโทษต่อประชาชนทั่วประเทศ ในเรื่องที่เธอไม่ได้ผิดอะไร อากินะน้ำตานองหน้า ตัวสั่นด้วยความไม่เข้าใจ เธอได้แต่ยืนขอโทษต่อหน้ากล้อง โดยไม่รู้ว่าความผิดของเธอคืออะไร ขณะที่เธออยู่ในภาวะมึนงง และไม่เข้าใจว่าทำไมข่าวดีที่เธอรอคอย กลับกลายเป็นงานแถลงขอโทษของเธอเอง อากินะรับผิดชอบทุกอย่าง และยังต้องขอบคุณคอนโดต่อหน้าทุกคน ราวกับว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของเธอ เมื่อคอนโดเห็นว่าได้เปรียบ เขาก็รีบปลอบอากินะ และบอกว่ายินดีที่จะให้อภัย แต่หลังจากพูดได้ไม่กี่คำ เขาก็เปลี่ยนเรื่องไปโปรโมทแผนงานของตัวเองในปี 1990 ทำให้สื่อมวลชนที่อยู่ในงานสับสนและงงไปตามๆกัน เมื่อกลับเข้าสู่ประเด็นหลัก สื่อยังคงถามต่อถึงแผนการแต่งงานของเขา ซึ่งเขาตอบว่าไม่มีความตั้งใจที่จะแต่งงาน อากินะที่ได้ยินเช่นนั้นก็น้ำตาไหลไม่หยุด การถูกคนที่เธอรักมากที่สุดหลอกใช้ และเล่นตลกกับความรู้สึกทำให้อากินะตัดใจจากเขาได้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม คอนโดดูเหมือนจะไม่พอใจ ถ้าไม่สามารถผลักอากินะให้ตกต่ำถึงขีดสุดได้ เขาต้องการทำลายอากินะอย่างถึงที่สุดเพื่อปกป้องตัวเอง ก่อนเกิดเหตุการณ์จอทองคำ คอนโดได้วางแผนล่วงหน้า โดยโน้มน้าวให้อากินะเข้าร่วมกับบริษัทของโคซุกิริวโซ ผู้บริหารระดับสูงของ Johnny's Entertainment หลังจากงานแถลงข่าว คอนโดได้สั่งให้โคซุกิริวโซ ถอนเงินทุนและพนักงานทั้งหมดออกทันที ทิ้งให้อากินะต้องเผชิญกับบริษัทที่เหลือเพียงเปลือกนอก อากินะถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง อาชีพของเธอได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เป้าหมายของคอนโดคือลดการปรากฏตัวของอากินะในสื่อลง เพื่อลดผลกระทบด้านลบที่มีต่อตัวเขาเอง ในช่วงเวลานั้น อากินะเหมือนถูกแช่แข็งจากวงการเพลง การออกซิงเกิลใหม่ต้องใช้เวลาถึง 1 ปีเต็ม และเธอต้องวิ่งเต้นเพื่อกอบกู้เส้นทางอาชีพของตัวเอง ในปี 1991 ชีวิตของอากินะดูเหมือนจะค่อยๆกลับมาเป็นปกติ ขณะที่เธอกำลังวางแผนจัดคอนเสิร์ต คอนโดกลับประกาศแต่งงาน คู่หมั้นของเขาคือครูสอนโยคะ ชื่อวาดะอาซึโกะ ซึ่งครอบครัวของเธอทำธุรกิจรถเช่าในท้องถิ่น และบ้านที่พวกเขาจะแต่งงานกันนั้น ก็คือบ้านที่อากินะเคยเตรียมไว้สำหรับเธอและคอนโดในอดีต เรื่องนี้ทำให้อากินะที่เพิ่งเริ่มฟื้นตัวจากการอกหัก กลับเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าอีกครั้ง เธอถึงขั้นไม่ไปซ้อมการแสดง โดยใช้เวลาทั้งวันไปกับการสูบบุหรี่และดื่มเหล้า จนทำให้เสียงของเธอได้รับความเสียหาย แต่ความโชคร้ายยังไม่จบ ในช่วงเวลานั้น อากินะมีปัญหาเรื่องสัญญากับค่ายวอร์เนอร์ทำให้เธอไม่สามารถออกอัลบั้มใหม่ได้เป็นเวลาถึง 2 ปี ส่งผลให้การงานของเธอตกต่ำลง แม้ชีวิตจะยากลำบากแค่ไหน อากินะก็ยังต้องก้าวต่อไป เมื่อเรายอมรับความทุกข์ยากที่เราเผชิญได้ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมองสิ่งต่างๆ จากมุมมองใหม่ อากินะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็ง แม้ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ในปี 1994 เส้นทางอาชีพของเธอเริ่มมีแสงสว่าง แม้จะไม่มีบริษัทใหญ่เซ็นสัญญาด้วย แต่อากินะก็ฝ่าฟันปัญหา และผลิตอัลบั้มด้วยตัวเอง เธอออกอัลบั้มชื่อดีว่าซึ่งเป็นอัลบั้มที่เธอนำเพลงชื่อดังของญี่ปุ่น มาร้องใหม่ในสไตล์ของเธอเอง ในปี 2002 ดีว่า2ก็ได้ออกสู่ตลาด โดยอากินะได้ร้องเพลงของมาสึดะเซโกะและกล้าเปลี่ยนลุคใหม่ด้วยการโกนหัว และถ่ายภาพเปลือย อัลบั้มดีว่ามียอดขายรวมกว่า 1 ล้านแผ่น ต่อมาในปี 2007 เธอออกอัลบั้มเอ็นกะและได้รับรางวัลแผ่นยอดเยี่ยม จาก Japan Record Award ในปี 2014 อากินะได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานโคฮาคุอุตากาเซนอีกครั้ง และสามารถขึ้นสู่ชาร์ตโอริคอนโดยติดอันดับท็อป 10 ได้อีกครั้ง แต่ในปี 2017 หลังจากที่เธอออกอัลบั้มเคจและอากินะ รวมถึงจัดคอนเสิร์ต 18 รอบ ตามโรงแรมต่างๆทั่วญี่ปุ่น อากินะก็หายตัวไปจากสายตาของสาธารณชน จนกระทั่งในปี 2022 อากินะได้สร้างบัญชีทวิตเตอร์ส่วนตัวขึ้น และได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเธอในปัจจุบัน พร้อมทั้งประกาศว่า เธอได้ก่อตั้งบริษัทส่วนตัว ชื่อ SC Village และแสดงความตั้งใจที่จะกลับมาทำงานอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม แม้จะมีการประกาศเหล่านี้ แต่ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา ไม่มีใครได้เห็นอากินะเลย แม้แต่เพื่อนสนิทอย่างทาฮาระ โทชิฮิโกะก็ไม่สามารถติดต่อเธอได้ ตามรายงานของชูคังโจเซระบุว่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อากินะอาศัยอยู่ในอาคาร ที่ประธานบริษัทต้นสังกัดของเธอซื้อให้ แต่เพื่อนบ้านละแวกนั้นไม่เคยเห็นเธอเข้าออกจากอาคารเลย ขณะที่นากาโมริ อาเคโอะพ่อของอากินะ ซึ่งตัดขาดความสัมพันธ์กับเธอมาหลายปีแล้ว และตอนนี้อายุ 80 กว่าปี ได้เปิดเผยว่าในปี 2019 เมื่อนากาโมริ อากิโฮะเสียชีวิต เขาพยายามติดต่ออากินะให้มาร่วมงานศพ แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับ พร้อมทั้งแสดงความรู้สึกสะเทือนใจว่า ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ลูกสาวของเขากลายเป็นคนเย็นชาแบบนี้ วันที่ 6 กันยายน ปี 2022 นิตยสารญี่ปุ่นรายงานข่าวว่า สาเหตุที่อากินะกลับมาทำงานอีกครั้ง เป็นเพราะได้เลิกรากับนายเอ ผู้จัดการส่วนตัวที่คบกันมานาน ซึ่งทำให้เธอต้องออกจากบริษัทของเขา และก่อตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมา แหล่งข่าววงในเผยว่า ตลอด 23 ปีที่ผ่านมา นายเอเป็นทั้งผู้จัดการ และเจ้าของบริษัทของอากินะ โดยทั้งสองคนคบหากันอย่างเงียบๆ ดังนั้นการที่อากินะออกจากบริษัท จึงเท่ากับเป็นการประกาศว่า เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้สิ้นสุดลงแล้ว พี่ชายของอากินะ ซึ่งอายุมากกว่าเธอ 3 ปี กล่าวว่าตนเองไม่รู้เรื่องนี้เลย และยังพูดว่า ถูกเขาหลอก น่าจะเลิกกันตั้งนานแล้ว โดยแสดงให้เห็นว่า ครอบครัวของเธอไม่มีความมั่นใจในความสัมพันธ์ของอากินะเลย ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะถึงแม้อากินะจะประสบความสำเร็จมากในอาชีพนักร้อง ในระดับที่ศิลปินหลายคนไปไม่ถึง แต่ด้วยความที่เธอมีทักษะควบคุมอารมณ์ไม่มากนักทำให้ความสำเร็จทั้งหมดของเธอถูกกลบไป เพราะความรู้สึกที่เธอมีต่อครอบครัว อากินะจึงก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง เพราะความรู้สึกอันเต็มเปี่ยม อากินะจึงสามารถถ่ายทอดบทเพลงได้อย่างลึกซึ้ง เพราะความใฝ่ฝันในชีวิตแต่งงาน เธอจึงทุ่มเทให้กับความรักอย่างไม่ลังเล และเพราะการให้ที่ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน เธอจึงได้รับบาดแผลที่ลึกยิ่งกว่าใคร เพราะบาดแผลเหล่านั้น เธอจึงเลือกที่จะซ่อนตัวเองเอาไว้ บางทีอากินะอาจยังไม่เข้าใจความจริง ของการทุ่มเทให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วจะได้พบกับรักแท้นั้น มีอยู่แค่ในเทพนิยายเท่านั้น ในความเป็นจริง ความรักมักเต็มไปด้วยเงื่อนไข และการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ทางด้านจิตใจ หรือสิ่งภายนอก ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายขาดไป เพื่อเติมเต็มกันและกัน และเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ